รหัสของคุณ ppap นะฮะ อันนี้ถ้าสะกดผิดขอโทษด้วย <laughs> โอเค มาเดี๋ยวคุยก่อน อันนี้ ID level แค่ 25 เอากันจริงๆเนี่ยมันไม่ได้เยอะเหมือนกับของคุณ JD เลยนะครับ อันนี้เหมือนเลยเนาะ แต่สิ่งที่มันต่างเนี่ยก็คือในส่วนของตัวละครนั่นเองครับ ซึ่ง ID เนี้ยมี 1 2 3 4 5 EX เอากันตรงๆ ถือว่าโอเค ถือว่าโอเคในการเริ่มต้น เป็นการเริ่มต้นที่ดีมากนะครับ โอเคมา เดี๋ยวเรามาเหมือนเดิมนะครับ ก็คือจัดในส่วนของซับก่อนนั่นเองอ่ะ อันนี้เดี๋ยวผมไล่เป็นสีแดงแล้วกันนะครับ อ่ะ แดงนะ แดงนะ โอเค จากนั้นไปดูที่ตัวละครและสีแดงมีตัวไหนเล่นได้บ้างนะ โดยเบื้องต้นนะปัจจุบันเนี่ยน่าจะเป็นประมาณนี้ก่อน จากนั้นกด auto ครับ แล้วก็จัดอันนี้คือพยายามจัดเท่าที่ทำได้นะครับ เพราะว่าตัวละครมันก็ ค่อนข้างจะน้อยนะ เพราะว่า เวลมันแค่25ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ กูว่าแล้ว <laughs> บอกเลยกูว่าแล้ว เอากันจริงๆอาจจัดอะไรไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะครับเนี่ย จัดอะไรไม่ได้เลยอ่ะ มันน้อยมากอ่ะ เดี๋ยวพยายามจัดให้ก่อนแล้วกันนะ เอาเท่าที่ได้นะ เนี่ยตัวมันขาดอ่ะ เห็นป่ะ เห็นป่ะ เนี่ย คือดังนั้นคืออะไรนะ อยากให้ผมจัดผมเข้าใจเว้ย แต่ตัวมันไม่มีให้จัดจะจัดอะไรอ่ะ จัดไม่ได้นะครับ เห็นป่ะ ไม่ได้อ่ะ พอมาเป็นสีน้ำเงินเนาะ เดี๋ยวนะ ขอจัดซับก่อน น้ำเงินอาจจะจัดให้ได้นะ เพราะว่าส่วนใหญ่น้ำเงินมันจัดได้อยู่แล้ว อันนี้ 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 โอเค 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 รุ่นชั่วร้ายครบละ ปั๊บ ต่อไปเป็น Attacker นะครับ ลองมา เดี๋ยวนะ แล้วก็เอา มนุษย์เงือกอีกตัวลงมาด้วยนะครับ กันพลาด แต่จริงๆ เห็นไอดีมีจินเบนะครับ งั้นผมเอาจินเบมาเลยนะ ขาดฟี่รอ ใช่ครับ ขาดฟี่รอ ไม่มีฟี่รอด้วย เนี่ย เอาฟี่รอมาไว้ตรงนี้ครับ โอเคปะไม่ พูดผิด เนี่ย เอาฟี่รอมาไว้แทนไคโดโร่นะ โอเคไหม ฟี่รอแทนตรงนี้นะครับ แทนนะ แทนนะ ถือว่าเข้าใจเห็นภาพตรงกันนะ อ่ะกลัวฟ้า 1 2 3 4 5 เนี่ย เอาฟี่รอไว้ตรงนี้ เห็นปะเอ้ย ฟี่รอแทนตรงนี้ เห็นปะมันก็จะได้กลุ่มออกฟางพอดีเป๊ะเลย ต่อไปพารามิเซีย 1 2 3 4คือโดยเบื้องต้นเนี่ย ไอ้ซับจริงๆเนี่ยมันต้องเป็นอย่างนี้ไง งงไหม <laughs> อันนี้ผมจัดซับที่ควรจะเป็นเลยแล้วกันนะ 1 2 3 4 5 แล้วก็มีในส่วนของวาลามีเซียอีก1ตัวนะครับ เอาเท่าที่ได้นะ เอาเท่าที่ได้ แนะนำเป็น4ดาวน่าจะดีกว่า อ่ะ ประมาณนี้ในการจัดนะครับก็คือมันจะได้7แท็กนะ เนี่ยจะได้เอ้ยใช่7แท็กถูกละตรงนี้เป็นฟี่รอนะตรงนี้เป็นฟี่รอนะครับเสร็จละเนี่ย7แท็กส่วนไคโดตรงนี้เอาขึ้นมาเล่นซะ จะเป็นประมาณนี้เป็นประมาณนี้อันนี้ฟี่รอจบ ส่วนสีเขียวนะครับ มันเล่นได้แค่โรเจอร์ อ่ะเดี๋ยวพยายามจัดก่อนละกันจัดก่อนเผื่อว่ามันจะได้นะ โหตัวมันน้อยจัดเลยอะ ผมเลยไม่ค่อยอยากจัดไอเวลน้อยๆไงมัน จัดไม่ได้อะประเด็นอะ อ่ะโอเค มี ตรงนี้ อะไรได้อีกไหมวะเนี่ย ตัวมันน้อยอะครับอย่างไอดีก่อนหน้านี้ที่ผมดูไปเนี่ยเลเวล17นะครับ17จัดไม่ได้แล้วพอมา25ผมก็นึกว่ามันจะจัดได้บ้างนะแต่จากที่ดูเหมือนไม่ได้เลยเหมือนกันครับ เป๊ะเลยไม่ได้เลยอ่ะมันน้อยแบบน้อยจริงๆอ่ะ ตัวมันไม่พอครับ เดี๋ยวนะ ตรงนี้มันต้องเป็นแจ็คใช่แล้วเอารุ่นโชลาตัวอื่นมาใส่แต่ตัวมันไม่หมดแล้วไง ตัวไม่พอครับตัวไม่พอ ก็ได้อยู่ที่ประมาณนี้เอาง่ายว่าจัดไม่ได้ครับจัดได้แค่สีน้ำเงินเนาะสีอื่นจัดไม่ได้เลยส่วนตัวละครที่ผมเห็นใน ID เนี้ยถามว่าเล่นตัวอะไรได้บ้างส่วนตัวให้มองว่าเล่นเป็นอย่างนี้นะครับแล้วกดออโต้ เล่นแบบนี้ไปเลย ส่วนตัวผมมองว่าเล่นแบบนี้เลยนะแล้วก็ส่วนที่ต้องทำเนี่ยเนื่องจาก ID มันเล่นได้แต่สีน้ำเงินที่ผมแนะนำได้เนี่ยเอา2กับ3ดาวตรงนี้อัพให้เต็มซะ ย้ำ2กับ3ดาวตรงนี้อัพให้เต็ม นะครับพออัพเต็มเสร็จเนี่ยเดี๋ยวกดออโต้อีกทีพร้อมเหรียญด้วยนะ มาใส่ตรงนี้เดี๋ยวมันจะได้ไอตัวพวกนี้อย่าอัพนะ อย่าอัพนะครับไอเนี่ยอย่าอัพนะไม่จำเป็นเลยบุ๊กเนี่ยไอ3ดาวตรงนี้ก็อย่าอัพคือจะไม่ใช่ว่าไม่ให้อัพหรอกแต่ประเด็นก็คือว่า ไปอัพตัวเนี้ยอัพคุโรโอบิคุ้มกว่าอัพตัว3ดาวที่เราไม่ต้องแลกเศษอะครับเนี่ยอัพตัวละครพวกเนี้ยคุ้มกว่าเหตุผลเพราะว่ามันได้ แน่ๆไงโดยที่มันไม่ต้องไปเสียเวลาแลกอะครับ เนี่ยอย่างฟรีตัวนี้ก็ต้องแลกอุ้ยแลกเยอะเลย แลกอีกเยอะครับอีกเยอะนั่นแหละแต่ก็เป็นประมาณนี้แหละเนาะส่วนอันนี้เอาออกเลยก็ได้นะพยายามเอา3ดาวมาแทนเนี่ย อันนี้คือผมจัดให้แบบคร่าวๆนะให้รู้ว่า เอามาแทนแล้วอัพตัวพวกนี้แทนอะแค่นั้นนะครับอัพพวกนี้แทนแล้วเดี๋ยวมันจะได้เนาะ เนี่ยประมาณนี้แหละประมาณนี้ ใช่เนี่ยอัพไอ้พวกเนี้ยให้มันเต็มก่อนหลังจากนั้น sup ตรงนี้มันจะอยู่ที่140กว่าเนาะส่วนระหว่างนี้นะครับก็เอาเป็นในส่วนของตรงนี้กด auto แล้วเล่นไปก่อน ที่ผมแนะนำให้ได้นะก็มีเพียงเท่านี้แหละ ID อ่ะเพราะว่ามันดูอะไรมากไม่ได้ เนี่ยแนะนำก็ให้เล่นแบบนี้ไปก่อนส่วนสิ่งที่ต้องอัพคืออัพแบบนี้ไปก่อนหลังจากอัพเสร็จไปไล่สีเขียวไล่สีเขียวเสร็จไปสีแดงนะครับก็คือไล่จาก2ดาวเอาให้เต็ม3ดาวไปให้เต็ม หลังจากนั้นก็ถ้าตัวไหน3ดาวอัพขึ้น boost 3ได้ก็อัพเลย เป็นอย่างเงี้ยเรื่อยๆ นะแต่เบื้องต้น ID เริ่มต้นไม่น่าเกลียดย้ำอีกทีนะเพราะว่ามันมีหลาย EX ดีกว่า EX เดียวอะ ในส่วนของเหรียญนะครับอันนี้ทันตอน April Fool Day นะหรือว่าเดือน4ดังนั้นสิ่งที่ผมแนะนำให้ได้เดี๋ยวขอดูเหรียญแป๊บหนึ่ง มาหายหายอะ ID อะ ID <laughs> มาหายหายอะดูดิคุณลองดูนะ April Fool Day ทันเว้ยเห็นป่ะทันเว้ยแต่ว่าไอตอนฟรีอะล่าสุดอะที่มันเพิ่งมาเหรียญโคตรสำคัญอะขาดหมดเลยไม่มีเลยอะถ้ามีอะสามารถเอามาแทนได้ใช่ป่ะแต่นี่มันไม่มีเลยอะเห็นป่ะเนี่ยปัญหาคือเล่นๆแบบมาขาดขาดผมไม่รู้นะว่าซื้อ ID มาหรือเปล่า ตอบก่อนนะอันนี้เราไม่รู้จริง ใช่ครับใช่มันมาหายหายอ่ะเหรียญจัดไม่ได้เลยครับถ้าให้ผมแนะนำได้นะเป็นไปได้อย่างเดียวคือลงแรงเรื่อยๆจนได้เหรียญนิกะ และเอาเหรียญนิกะเนี่ยมาแทนเหรียญนี้ แค่นั้นเองทำเป็นเหรียญโยกนะเอาเหรียญนิกะแทนเหรียญนี้เท่านั้นก็เป็น3ฟรีบุก ทำได้เท่านี้เลยครับ ID เหรียญทำได้เท่านี้เหรียญอื่นไม่มีเลยครับเพราะว่า มันจัดเซตอะไรไม่ได้เลยฮะ เนี่ยเป็น ID ใหม่ผมเข้าใจว่าอยากให้ดูให้แต่มันดูอะไรให้เยอะไม่ได้นะก็แนะนำได้เป็นประมาณนี้แหละครับไปทำ สีน้ำเงินจัดให้แล้วอะที่เหลือก็ไปลองจัดดู แล้วกันเนาะเล่นไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวตรงนี้มันน่าจะหลักร้อย ซับ140 150ได้อยู่แล้ว นะครับส่วนมีเผื่อถามนะว่าตอนนี้คนวิ่ง ตัวไหนก่อนดี ถ้าถามผมเนี่ยอยากให้เวล80อยากให้เวล80นะโอเค ใช่ฮะมันต้องไปคิดรอ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง โรเจอร์80แล้ว โอเคฟี่80แล้วถูกอันนี้ถูกเลยคือเอาตัว EX ทุกตัวให้เวล80ก่อนแต่ว่าถ้า80หมดแล้วถ้า80หมดแล้วคำแนะนำนะถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะอัพสีน้ำเงินไปเลยก็คือเป็นคิดรอเอาให้100แล้วก็ไคโดโลและตามด้วยลูฟี่ ครับจะเอาฟี่ก่อนไคโดโลก็ได้ เนี่ยอัพไปสีน้ำเงินอ่ะให้มัน100ให้หมดก่อนพอ100พอสีน้ำเงิน100เสร็จ100เสร็จทั้งหมดใช่ป่ะก็ค่อยมาอัพสี โรเจอร์กับอันนี้ต่อ อันนี้คือวิ่งนะกรณีวิ่งนะ แต่ถ้าหากคุณไม่เติมเงิน อันนี้ผมเว้นช่วงแล้ว เมื่อกี้พูดถึงคนเติมแต่ถ้าคุณไม่เติมเอาจินเบมาวิ่งครับ เอาง่ายๆเลยอ่ะไอ้สีน้ำเงินที่ผมจัดซับให้อ่ะ เอาตัวนั้นแหละมาวิ่งตัวไหนที่เป็น legend นะ ตัวไหนที่เป็น Legend เนี่ยเอามาวิ่งซะ Legend ก็ ไม่มีเลยวะ ฟรีรอมันไม่มีใน ID ไงถ้ามีฟรีรอก็วิ่งฟรีรอคู่จินเบย์ใช่ป่ะระหว่างนี้ก็แลกไอ้ตัวนี้3ดาวไปเลย มันได้เท่านี้ <laughs> ID อย่างอื่นไม่ได้แล้วครับมันทำได้เท่านี้จริงๆใน ID นะก็หวังว่าน่าจะช่วยเหลือได้บ้างแล้วกันนะครับ